One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุจินต์ ดาฉาวนะครับ เป็นครู ประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ สื่อการเรียนการสอนกับครูกิ๊กนะครับใน EP ถัดมานะครับ ในสื่อที่มีชื่อว่า ราชาเป้าบินนะครับ หรือผู้ปกครองนะครับ มีของเล่นเด็กๆนะครับ ผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกบอลนะครับ กล่องลังกระดาษนะครับ หรือฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมนะฮะแล้วก็สามารถเขียนเลขนะครับ วิธีการเล่นคือใช้ลูกบอลขว้างปาให้ถูกเป้านะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ว่ามือแขนกล้ามเนื้อแขนนะครับ ในการขว้างปาแล้วก็สายตาในการจดจ่อในเป้าที่เราจะปา ชิ้นนี้ได้ทั้งสมาธินะครับ ความสนุกนะครับ ความตื่นเต้นเร้าใจของเด็กๆนะครับ และก็ความเพลิดเพลินของเด็กๆนะครับ ครูกิ๊กก็ขอฝากสื่อชิ้นนี้นะครับ ให้อยู่ในความสนุกของ นักเรียนนะครับ และก็ผู้ปกครองนะครับที่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาพบกับครูกิ๊กใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบาย